โอ้สะอึกอะ
ทุกคน แป๊บนึงนะนั่งกินน้ำก่อน
กดหยุดก่อนเลย
ไม่เป็นไร
กินน้ำให้หายสะอึกก่อนเลย
ทุกคน เรามาเปิดกล่องสุ่มกัน อันนี้จะเป็นแบบ น่าจะรู้ว่ามันคืออะไร ยกบล็อก หมีเนย เป็นพวงกุญแจ อ้าว เอาออกยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่ อุ๊ยจุ๊บ โอ้โห ตายแล้ว วันนี้จะได้กินข้าวไหมเนี่ย โอ้โห เยอะมาก จะถ่ายหมดไหมเนี่ยวันนี้ อ้าย เอาออกมาก่อน แป๊บนึง เอาออกมาก่อน เอาออกมาแล้ว เรามาเริ่มจากกล่องแรกกันเลย <laughs> อยากได้ตัวนางฟ้า วันนี้จะถ่ายหมดไหมอะ ได้นี่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ตัวไหนอ่ะ อุ๊ย ให้มาลอยพวงกุญแจเอง ตัวไหน เอาได้ตัวนี้แต่ว่ามันถือหัวใจ ไม่รู้ก็เหมือนกันว่าตัวไหน ต่อไป กล่องใกล้ๆกันเลย เสียเวลา <laughs> อยากเล่นตัวนางฟ้า ขอนะ อุ๊ย น่ารักมาก มันเป็นตัวแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวถือโดนัทอะ หล่นไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ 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 เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ ไม่เป็นตัวถือโดนัทอะ อันนี้ก็เป็นหัวใจ เอาไว้ข้างหลังก่อน เดี๋ยวค่อยไปทิ้ง ขอโทษ อยากได้ตัวนางฟ้า เฮ้ย ตัวนางฟ้า อยากได้ตัวนางฟ้ามาแล้ว ตัวเดิมปะเนี่ย จริงด้วย ตัวเดิม ตัวโดนัท ตัวโดนัทยังไง ตัวเดิมอ่ะ เนี่ย อันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งแกะเมื่อกี้ แต่อันนี้คือตัวเก่าที่แกะเมื่อกี้นี้ นี่ จะแกะหมดไหมเนี่ย เฮ้ย มันคือนางฟ้าตัวเดิมนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดิม แต่มันคือนางฟ้าเหมือนเดิม แต่มันไม่ใช่ตัวเดิม คืออะไรเนี่ย ซ้ำ ซ้ำครับ ซ้ำ จะหมดแล้ว เดิม ทำไมมันได้ในตัวเดิมอ่ะ หรือว่ามันมีแค่นี้อ่ะ ได้ตัวเดิมอ่ะ ขออันนี้เลย อุ๊ย เอ้ย คัพเค้ก ตัวคัพเค้ก โอ้โห ถอดชุดซะด้วย ง่ะ เฮ้ย ตัวเดิม โดนัทอีกแล้ว ทำไมมันมีตัวเดิมด้วยอ่ะ เฮ้ย เหมือนไม่เดิมอ่ะ เหมือนตัวถือกระเป๋าเลย อืม ใช่จริงด้วย ตัวถือกระเป๋าไม่เดิมครับ กุญแจ ดูพวงกุญแจ ASMR มันแปลว่ากินไม่มีเสียง แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีเสียงอ้ายพวงกุญแจกับหาย อีกแล้ว กองกลางเลย ขอเถอะแกะตรงไหน อุ้ย เป็นตัวกาแฟตัวซ้ำปะไม่ซ้ำ ซ้ำเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะซ้ำเนาะตัวถือกาแฟ 7 วิเลย <laughs> EP 2